สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้วันที่ 1 มกรานะคะ 2024 สวัสดีปีใหม่ ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะ อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอน 11 โมงนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิยังอยู่ที่ 13 องศานะคะเพื่อนๆ ก็จะหนาวลงเรื่อยๆนะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าอาทิตย์นี้วันพฤหัสนะคะ จะอุณหภูมิหนาว หนาวสุดเลยนะคะ -27 องศานะคะ วันพฤหัสนะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ -13 -12 13 นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้มาชมบรรยากาศในชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่นะคะเพื่อนๆ ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนยังไงนะคะเพื่อนๆก็พามาชมนะคะ หิมะนะคะ หิมะเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะพาเดินชมทั่วๆบริเวณนะคะเพื่อนๆ ที่สวีเดนนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศความหนาวนะคะเพื่อนๆ ความหนาวความเย็นนะคะ เราเดินกันเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ให้ชมสวนผักยานิดนะคะ เห็นบ้านผักไหมคะ ตรงนี้นะคะ บ้านผักตรงนี้เลยนะคะ บ้านผักยานิดนะคะ ตอนนี้ก็หิมะเต็มไปหมดนะคะเพื่อนๆ เรามาชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านของยายนะคะ ก็จะอยู่กันแบบนี้เลยนะคะเพื่อนหนาวๆนะคะ หนาวเย็นนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือสนามเด็กเล่นนะ เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ จะเก็บบรรยากาศนะคะ บรรยากาศหน้าหนาวของที่นี่นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ดูนะคะ หิมะกองๆนะคะเพื่อนๆอันนี้คือจักรยานนะคะเพื่อนหิมะท่วมจักรยาน มองไปทางไหนก็จะมีแต่หิมะนะคะ พาชมหิมะนะคะคลิปนี้ ถนนหนทางนะคะ ดูนะคะ ทีนี้ก็หนาวมือนะคะ ตอนนี้หนาวเย็นมากเลยค่ะ นี่คือถนนนะคะ ลืมเอาถุงมือออกมาด้วยนะคะเมื่อกี้ หิมะนะคะ วันนี้มีแสงอาทิตย์นะคะเพื่อน ธรรมดาจะมีแต่ความมืดนะคะ 11 โมงนะคะ ตอนนี้ มีแสงอาทิตย์นะคะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆ เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้คือสนามฟุตบอลนะคะเพื่อนๆ สนามฟุตบอลค่ะ ชมบ้านเมืองนะคะ เงียบมากเลยนะคะ วันที่1นะคะ วันนี้ วันปีใหม่นะคะ แต่ว่าไม่มีผู้คนเลย เงียบมากค่ะ มันหนาว คนก็จะอยู่ในบ้านกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือถนนรถเมล์นะคะเพื่อน ถนนสายนี้คือถนนรถเมล์นะคะ ถนนรถเมล์ ผ่านมา อันนี้เป็นถนนทางเดินนะคะ บรรยากาศ ถนนหนทางที่นี่นะคะเพื่อน หิมะทั้งนั้นนะคะ อันนี้คือ ที่เด็กๆเขาจะมาเล่นหิมะกันนะคะ ข้างล่างนี้ ตรงนี้ เด็กๆเขาจะมาเล่น กระดานลื่นตรงนี้นะคะ อันนี้คือร้านอาหารนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจะกินก็คือต้องจองนะคะ เขาไม่ได้เปิดแบบว่าเหมือนบ้านเรานะ เขาจะต้องจองก่อนนะคะ ถ้าจะมาทานอาหารนะคะ ก็จะมีแต่หิมะนะคะ บ้านเมืองที่นี่ เต็มไปด้วยหิมะ ทางเดินนะคะ คือถนนรถยนต์นะคะอันนั้น แต่ว่าไม่มีรถยนต์นะคะ